สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับพรรณไม้สไตล์ b bow ค่ะ วันนี้มีวิธีชำกิ่งกุหลาบง่ายๆให้รอดให้ติดทุกต้นมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ เลือกกิ่งที่แบบมันแตกหรือมันเกะกะที่ไม่ได้แต่งสวยๆนี่ตัดไปใช้ได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาตัดแต่งกิ่งค่ะ เอาที่ ปลายๆนะคะ ที่ดอกหมดแล้วออกนะคะ แล้วก็ ตัดแต่งกิ่งนะคะ เอาใบ ล่างๆออกเพราะว่า มันจะต้องอยู่ในกระป๋องที่เราปักชำนะคะ ใช้กระป๋องเหลือใช้ของเราเนี่ยค่ะ ใส่น้ำยาเร่งรากนะคะ แล้วก็เอาก้านกุหลาบนะคะแช่ไว้ ประมาณสัก10 นาทีนะคะ เป็นสูตรนี้เป็นสูตรที่ b bow ทำเองนะคะ ใช้กะปิผสม กับ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ อันนี้ก็มาดูวิธีที่เราจะ เพาะชำนะคะ นี้ใช้ของเหลือใช้นะคะ ขวดพลาสติกค่ะ ตัดครึ่งนะคะ เอา ตามความยาวของกิ่งพันธุ์ก็ได้ค่ะ อันนี้ก็เจาะรูนะคะ ให้น้ำระบายออกค่ะ แล้วก็ใส่ทรายลงไปนะคะ ใส่ทรายลงไปสักครึ่ง กระป๋องนะคะ นี่ค่ะ ก็อัดลงไปให้แน่นนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้กิ่งพันธุ์นะคะ ที่เราแช่น้ำยาเร่งรากแล้วนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ปากที่ตรงกลางเลยแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่ดินค่ะ คือตัวดินเนี่ยเป็นตัวที่ยึดไม่ให้ต้นกิ่งชำเนี่ยมันโยกคลอนนะคะ เพราะถ้าโยกคลอนเนี่ย มันจะ ยากสำหรับการงอกราก อันนี้ต้อง อัดให้แน่นเลยค่ะ อย่าให้โยกคลอนเลยนะคะ นี่มันจะออกหอกอะไรนี้นะ แบบนี้เลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ แน่นเลยค่ะ อัดไว้แน่นนะคะ อย่าให้กิ่งโยกเลยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ทำกับขวดน้ำพลาสติกเหลือใช้นะคะ ไม่ต้องไปหาอื่นให้ยุ่งยากค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ รดน้ำแล้วก็เอาไปตั้งใต้ร่มไม้แสงแดดรำไรนะคะ ตัวทรายเนี่ยมันจะระบายน้ำไม่ดีนะคะ แล้วก็มันจะเย็นนะ เย็นได้ทำให้รากมันอยู่ได้นานกว่าแตกง่ายกว่านะคะ อันนี้ก็พร้อมนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เสร็จเอาไปตั้งแล้วก็รอเวลางอกรากนะคะ หลังจากเราเอาไปตั้งไว้เนี่ยก็ประมาณสัก 14 วันละค่ะ 14 วันเนี่ยก็จะเริ่มมีรากแล้วเริ่มแตกหน่อแตกกิ่งออกมานะคะ เหมือนตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็ 14-15 วันแล้วค่ะ ตั้งแต่ที่ปักชำไปก็งอกรากงอกแตกกิ่งออกมาสวยนะคะ สวยค่ะ เดี๋ยวลองมาแกะดูนะคะว่ามันมีราก มาขนาดไหนแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยมีรากขาวๆเล็กๆออกมานะคะ อาจจะมองไม่ชัดนะปนกับทรายแต่มีรากออกมาแล้วนะคะ นี่ค่ะรากเล็กๆนะคะ นี่ก็เอาไปลงกระถางได้เลยนะคะต้นแตกต้นติดต้นนี้แล้วค่ะ ก็เอามาลงกระถาง เพื่อปลูกเป็นกระถางได้ต่อไปค่ะ อันนี้ก็เป็นกิ่งกุหลาบที่เราปักชำไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะมีรากเยอะไหมนะคะ นี่ค่ะ รากก็จะประมาณนี้นะคะ ออกรากแตกปล่อยแล้วนะคะ เราก็นำกิ่งที่ เราปักชำนี้แหละค่ะ ไปปลูกได้เลยนะคะ น้องออกรากดีอยู่ค่ะ เราก็สามารถนำกิ่งที่เราปักชำไว้ที่มีรากแล้วก็ลงกระถางปลูกได้เลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนดินเป็นดินปลูกนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วิธีง่ายๆนะคะ ที่ได้ผล จริงๆค่ะ ปักชำกิ่งกุหลาบในทรายนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ